ทำงานบ้านช่วยลดความเครียดจริงไหมคะ
จริงค่ะ อันนี้ confirm พี่เป็นคนชอบ เวลาแบบน้องๆจะชอบแบบว่าที่ออฟฟิศอะจะชอบบอกว่าจับหยุดพี่มุกที่ พี่มุกชอบทำตัวเป็นแม่บ้านชอบทำงานบ้านเนาะแล้วก็ชอบแบบไม่ไปทำงานเพราะเราทำงานบ้านอะเราโฟกัสอยู่แค่เรื่องเรื่องเดียวแล้วมันไม่ต้องใช้สมองไงอ่ามันก็จะมีแค่วัตถุประสงค์เดียวเช่น ถูพื้นก็ถูไปให้มันสะอาด การทำงานบ้านอะหนึ่งนะมันไม่มีความคาดหวังสองมันเป็นการทำโดยที่มันไม่ต้องใช้ฟังก์ชันเยอะ เราก็จะพบว่าหลายๆคนอะมีงานบ้านที่ชอบไม่เหมือนกันพี่อะพี่ชอบล้างจานชอบเก็บของนู่นนี่อย่างเงี้ยชอบ เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะสามารถไปดีไซน์ด้วยการไปเลือกงานบ้านที่ตัวเองชอบนะคะ เรามาแชร์กันสิว่าเราอะชอบทำงานบ้านอันไหน ตอนที่เราเครียดเราชอบหนีมาทำอะไรแล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าคลายเครียดได้บ้าง เรื่องงานบ้านนะคะ ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่เราสามารถคลายเครียดได้ แล้วก็เป็น mental health design รูปแบบหนึ่งนะคะ เราลองไปดูดีว่าเราอะชอบทำงานบ้านอะไร เวลาที่เราอะว่างๆ หรือเวลาที่เราเครียดๆแล้วเราไปทำงานบ้านชิ้นนั้นโดยไม่รู้ตัวอย่างนี้นะคะเมื่อกี้รถขายผลไม้มาแล้วนะคะ เพราะงั้นเนี่ยก็จะไปซื้อผลไม้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในงานบ้านเหมือนกันนะคะ คือไปสต็อกของกินที่อร่อยๆเข้าตู้เย็นของเราค่ะ
อืม